สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านค่ะมื้อนี้จ่าป้อมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝัน กับแม่ไปค่ะท่านผู้ชมในโค้งสุดท้ายเนาะได้ยินว่าแม่ไปนี่เพิ่นฝันค่ะเรื่องราวความฝันของแม่ไปนี่สิเป็นจั่งใดเดี๋ยวมาให้ คุณแม่ไปเว้าให้ฟังเนาะไปสอบถามเรื่องราวความฝันกับแม่ไปนำกันค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะแม่ไปสวัสดีค่ะ
ค่ะแม่ไป
เอาคักๆเลยบ่ครับคุณแม่
คักตัว
คักแห้งเลย
เออ
มั่นใจ
มั่นใจตัวเดี๋ยวไปหาบักหอยในห้อง
งวดนี้เนาะวันที่16ครับ FC เอา ไปหาบอกไว้ในห้องจังไดครับ
ฝันว่าได้ไป อันหาป้าในห้อง ฝันมีบักหอยมันโค้งกันอยู่กับเก็บบักหอยทะเล
ครับ
ใส่ถุง บ้านนี้กะ ห้องน่ะมันก็เป็น หกอยู่แล้ว บ้านนี้อัน ได้ป้ากับบักหอยบัดก็เรียกว่า8668
8668
เอองวดนี้8668
กลับกันนํครับ 86
เออ อาจจะเป็นเลขล่างลูกหลาน
เลขล่าง
เออ
ครับ ระหว่าง86กับ68นี่จะให้ทุ่มตัวไหนครับแม่ไป
ทุ่มเบิดทั้งสอง
โอ้ทุ่มไปทั้งสองเป็นล่างตัวนี้
เออ 8668
เป็นล่างเนาะ
เออ
ครับ จังไรอีก
นี่ละพันได้แบบนี้ละลูกหลาน
มันจันๆซ้ำนี่
เออ บ่ได้พันยาวซ้ำ
สามตัวล่ะครับ
บ่ฮู้แล้วแม่ฮู้แต่ว่าเอา8668
8668
เออ
ครับ ตัวนี้เปเอา
แปลเอาที่บ้าน
ครับ โอ้ครับ FC เงินข่าวว่าถูกเลข
เออ 8668
ครับ หางเดียวเลยกลับไปกลับมา
งวด เออเขียนไว้แล้วลูกหลาอันไว้ที่ๆล่ะ
ครับ
8668
ครับอย่าลืมเลขหกกลับลงเป็นเลขเก้านำเนาะ
กลับอยู่เออแม่นอยู่แม่นอยู่
ครับ
เข้าใจอยู่
98 นำครับ จังไดอีกครับฝันจังไดอีกเนี่ยครับงวดนี้
อันอีนางมันโทรมาบอกมันว่ามีหนึ่งกับเก้า
1กับ9
หนึ่งกับเก้า
เออ
ลูกสาวอยู่กรุงเทพ
ลูกสาวกรุงเทพมันว่ามีหนึ่งกับเก้าก็เลยจับเอา อัน8668กับ 11
เนี่ย มี1กับ9คือเมื่อ 8668
เออ เพราะว่าอีนางมันว่า เขาให้มาอาจารย์นั่น
โอ้
มีหนึ่งกับเก้า
เอาก็เป็น19เกะ
ก็เลยซื้อ11ไว้
อ้าวแนวอะไรอีก
เด่นบอกคะหนึ่งกับเก้าหมายถึงเด่น
เอองวดนี้ล่ะเขาบอกเขาโทรมาบอก
เด่นหนึ่งกับเด่นเก้า
เออมัน เออก็ใส่เลยใส่ 11
เออก็เด่นเก้าก็เด่นหนึ่ง
ค่ะ
อืมๆๆๆ
แม่ก็เลยเบิ่งเลข อัน หนึ่งไปหอดก็เลยซื้อเอาแต่11อันเดียว
โอ้ โอ้ครับ
อืม
แต่เก้าแม่
เล่น1กับ9จับคู่ใส่กันเลยครับ1991เลยครับ
แม่นอยู่
ครับ
อีนางก็ให้เลขถือมาอยู่
199 ครับ
ก็เลยจับเอาที่ว่า
เพิ่นได้บอกเป็นตัวมาบ่ครับแม่ไป
เพิ่นได้เลขหนึ่งกับเลขเก้า
โอ้ได้มาซ้ำนี้
เออ
โอ้เอา
เพิ่นว่ามันเด่น
มันเด่น
เลขเขาอาจารย์นั่นก็ได้
โอ้ไปเอามากับอาจารย์ด้วยกัน
เออ
อาจารย์ผู้ใดก็ฮู้บ่ครับ
บ่ฮู้
บ่ฮู้
อยู่กรุงเทพเด้ป้าหน่อยต้น
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าแม่มีหนึ่งกับเก้าเด้อเพิ่นว่า
อืมค่ะ
1กับ9
แม่ก็เลยจับเอา จุดหนึ่งที่เวทเอาอันตัวเดียวเอา เก้าก็สิ ก็มันมีเงินหลายก็ซื้อ94กับ93ตัวนั้นตัวเนาะ
ครับ
ค่ะ
94กับ93
เออ
94กับ 93นี่
ลัก เก้าเด้นี่ลักเก้าพอเบิ่งไป
คันถ้าสิซื้อก็ซื้อ94กับ 93เอา
เออก็แม่นสิซื้อ
ฟังเอาเนาะครับ FC
มันเงินที่บ่หลาย
ครับ
พอได้กิน
แต่มั่นใจก็คือเลข
มันใจ8668
8668
เออ
ครับ
แต่มันใจตัวนี้
ครับเอาก็เอาตามแม่ไปละว่าครับ
นั่นละเอาตัวนี้ละ
ผู้เพิ่นถือเลขดูเนาะครับ FC งวดนี้ครับวันที่16สิงหาคมพศ2568ครับขอบคุณครับแม่ไปครับสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณค่ะท่านผู้ชมเลขของแม่ไปค่ะ866819ค่ะเป็นตัวเลขที่แม่ไปเพิ่นให้มาในงวดนี้เนาะจั่งใดก็โชคหมานกับตัวเลขแม่ไปค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก
ครับ
FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็สามารถวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็คิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำมานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกเพิ่นเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสารเมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ